ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัด Monday Night ของ matchday ที่ 31 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดบุกไปปิดเกมเร็วใส่เลสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ 35 นาทีแรก ยิง 3 ประตูรวด กลายเป็น 3 คะแนนไม่ยากเย็นสำหรับสาลิกาดง ทำให้นิวคาสเซิลแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นไปรั้งอันดับ 5 ของตารางคะแนน และมีแต้มเท่ากับเชลซี แถมแข่งน้อยกว่าทั้งเรือใบสีฟ้ากับสิงโตน้ำเงินครามอยู่ 1 เกม นั่นส่งผลให้โอกาสที่นิวคาสเซิลจะได้กลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้ง เปิดกว้างทันที ผิดกับเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ที่ยังไม่มีทีท่าจะกลับมาได้ การแพ้คาบ้านเกมนี้ส่งผลให้จิ้งจอกสยามยังอยู่ในตำแหน่งรองบ๊วย มีแต้มห่างจากอันดับ 17 วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์มากถึง 15 คะแนนด้วยกัน ทำให้เงื่อนไขที่เลสเตอร์จะรอดตกชั้นยกระดับความยากขึ้นไปอีกขั้น กับเกมที่เหลืออีก 7 นัด รุดฟานนิสเตลรอยจะดีพอพาจิ้งจอกสยามตัวนี้รอดตกชั้นได้จริงหรือไม่ หรือถึงเวลาแล้วที่รุดต้องรับผิดชอบผลงานด้วยการลาออก จบการแข่งขันในแมตช์นี้ทำให้ 2 ทีมมี 2 อารมณ์ต่างกันแบบสุดขั้วเลยนะครับ เจ้าบ้านต้องบอกว่าอยู่ในสถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตครับ โอกาสที่จะอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย เรียกว่านับถอยหลังกันได้เลยครับ ส่วนทีมเยือนนิวคาสเซิลอยู่ในช่วงที่เรียกว่าความมั่นใจแบบมีเต็มหลอดอะสุดขีดกันไปเลย แล้วก็ทำให้แฟนบอลสาลิกาดงชูนอาร์มี่อย่างพวกผมเนี่ยก็พลอยมีความสุขยิ้มแป้นกันทั้งวันได้เลยนะ <laughs> ซึ่งตอนนี้นิวคาสเซิลต้องบอกว่าทำอะไรเนี่ยก็ดูดีไปซะหมดเลยนะ จนตอนนี้ครับ สมาธิโฟกัส กลับมามุ่งมั่นเข้ายึดพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบเต็มตัวแล้ว แล้วหลังเกมที่นิวคาสเซิลครับ สามารถไปปิดเกมไวใส่เลสเตอร์ซิตี้ได้เนี่ย จะมีประเด็นและสถิติอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยว POJJI มาสรุปให้ฟังกันครับ ขอเริ่มจากทีมเยือนกันก่อนละกัน ประเด็นแรกเลยครับ นิวคาสเซิลกลับมามุ่งมั่นในลีก เพื่อกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ครับ อย่างที่บอกไปในหลาย EP ครับ ว่าเอ็ดดี้ฮาวและลูกทีม พอรู้ตัวว่าเข้าชิงชนะเลิศศึกคาราบาวครับได้สำเร็จ จิตกาจิตกาใจ สมาธิ การโฟกัส มุ่งไปอยู่ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมหมดเลยครับ ทำให้มันเกิดช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อขึ้นอย่างชัดเจน เพราะถ้วยใบแรกในรอบ 70 ปีนิวคาสเซิลก็อยากได้ การกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ในซีซั่นนี้ ก็อยากทำสำเร็จครับ ทำให้ผลงานที่ออกมาเนี่ยไปอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างขี้เหร่เลยทีเดียว เพราะแพ้ในลีกถึง 4 เกม รวมถึงแพ้ในศึก FA ครับต่อไบรตันทำให้ตกรอบไปครับ น่าเสียดายมากๆ รายการนี้ถ้านิวคาสเซิลหลุดเข้าไปโค้ชจีเชื่อว่าอาจจะมีเข้าชิงชนะเลิศได้ อาจจะกลับไปเวมบลีย์อีกครั้งได้ในปีเดียวครับ หลังก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องบอกว่าก่อนที่ฟอร์มจะค่อนข้างขี้เหร่ เอ็ดดี้ฮาวครับ ทำผลงานระดับ masterpiece กับสาลิกาดงในซีซั่นนี้เลยนะ ด้วยการพาทีมไม่แพ้ใครยาวนานถึง 9 นัดติดต่อกันรวมทุกรายการครับ แต่พอตอนนี้เนี่ยเป้าหมายแรกสำเร็จแล้ว คว้าถ้วยใบแรกในรอบ 70 ปีได้สำเร็จ ทำให้การโฟกัสตอนนี้ครับ กลับมาที่ลีกอย่างเต็มตัว จนถึงตอนนี้ สาลิกาดงครับ สามารถกลับมาเก็บชัยชนะได้ 4 นัดติดต่อกัน ซึ่งรวมถึงนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับที่เอาชนะลิเวอร์พูลด้วยนะทำให้ตอนนี้มั่นใจได้ในระดับหนึ่งแล้วว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะไม่พลาดคว้าตั๋ว UCL ในซีซั่นหน้าโค้ชจิเชื่ออย่างนั้นครับว่าตอนนี้ความมั่นใจอย่างที่บอกไปว่านิวคาสเซิลเล่นกันด้วยฟอร์มที่แบบ peak สุดๆ มั่นใจแบบสุดๆ เพราะฉะนั้นครับอีก 7 นัดที่เหลืออาจจะมีสะดุดบ้าง แต่บทสรุปสุดท้ายพอเล่นครบ 38 นัด นิวคาสเซิลจะทำอันดับ ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ไม่ว่าจะจบที่เท่าไหร่ก็ตามครับ ประเด็นที่ 2 ครับ ต้องยอมรับว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยปั้นผู้เล่นได้เก่งครับ ที่กล้าพูดอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่า POJJI เชียร์นิวคาสเซิลแล้วจะมาอวยเอ็ดดี้ฮาวหรือเอ็ดดี้ฮาวพาทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จก็จะมาอวยกันไม่ใช่ครับ แต่ POJJI มองว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ย ไม่ได้ปั้นเก่งแค่นักเตะดาวรุ่งเพียงอย่างเดียวครับ คือโค้ชบางคนเนี่ยอาจจะเก่งในการปั้นนักเตะดาวรุ่งซะส่วนใหญ่หรือการดันนักเตะมาจากอะคาเดมี่ครับ แต่เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยโอเคการปั้นดาวรุ่ง อาจจะยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่เล็กๆ เพราะว่ามีลูอิสไมลี่ขึ้นมาเท่านั้นเองในตอนนี้นอกนั้น แอนเดอร์สันก็ไม่ได้พิสูจน์ว่าเอ็ดดี้ฮาวปั้นได้เก่ง แต่ในมุมมองของมิจิกลับมองว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยสามารถปลุกผีความเก่งของนักเตะ underground หรือนักเตะที่แบบ no name อะ ให้ยกระดับฝีเท้าตัวเองขึ้นมาจนเก่งกาจครับ คนแรกเลยที่ต้องพูดถึง และก็ต้องยกเป็นตัวอย่างเป็น case study ของเอ็ดดี้ฮาวเลย นั่นคือแดนเบิร์นครับ ที่ดึงเข้ามาเนี่ยเป็นผู้เล่นรายแรกๆ นับตั้งแต่เอ็ดดี้ฮาวเข้ามาคุมถิ่นไทไซด์ ถึงแม้ว่าปราการหลังชาวจอร์ดี้ของแทร่เนี่ยจะมีอายุมากถึงในปัจจุบันเนี่ยถึง 32 ปีแล้ว แต่ฮาวก็ยังเชื่อมั่นฝีเท้าไม่เคยมีเกมไหนไม่เชื่อมั่นในตัวแดนเบิร์นเลยนะครับสำหรับเอ็ดดี้ฮาวเพราะ แดนเบิร์นเนี่ยได้โอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะตำแหน่งแบ็กซ้ายนับตั้งแต่ฮาวดึงเบิร์นกลับมาก็เล่นแบ็กซ้ายเป็นหลัก จนกระทั่งปลุกปั้นลูอิสฮอลได้สำเร็จ หรือเซนเตอร์ฮาฟครับ จนต้องยอมรับว่า แดนเบิร์นเนี่ยยกระดับฝีเท้า หรือเรียกความมั่นใจของตัวเองว่าเฮ้ยฉันเก่งว่ะ มาได้อย่างเต็มเปี่ยมครับ จนกระทั่งไปเตะตาโทมัสทูเคิลนี่แหละกุนซือทัพทรีไลออนคนใหม่สดๆร้อนๆครับ จนถูกเรียกติดทีมชาติเป็นครั้งแรกในชีวิต ทั้งที่อายุอานามเกิน 30 ปีแล้วครับ นี่คือความดีความชอบที่ต้องยกให้กับเอ็ดดี้ฮาวผู้ปั้นผู้เล่นได้เก่ง คนที่สองครับ คือเจคอบเมอร์ฟี่ ผู้เล่นคนนี้เนี่ยเหมือนจะหมดอนาคตกับนิวคาสเซิลไปแล้วด้วยนะ แต่เอ็ดดี้ครับกลับมาชุบชีวิตดาวเตะวัย 30 ปี ให้กลายมาเป็นกำลังสำคัญของทีม ในเมื่อมีงบประมาณเสริมทัพมากมายครับ แต่เสริมไม่ได้ เพราะติดกฎของพรีเมียร์ลีก ประกอบกับตำแหน่งปีกขวาที่ควรลงทุนซื้ออย่างที่สุด มันคือจุดอ่อนในแนวรุกของนิวคาสเซิลมากที่สุดแล้วครับ ซึ่งในเมื่อมันทุ่มซื้อนักเตะ ในระดับฝีเท้าเกรด B บวกถึงเกรด A มาร่วมทีมไม่ได้ เอ็ดดี้ฮาวก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ต้องมองย้อนกลับไปในขุมกำลังของตัวเองครับ และเอ็ดดี้ฮาวก็ตัดสินใจที่จะเลือกปลุกปั้นเจคอบเมอร์ฟี่มาแก้ปัญหาตรงนี้ ซึ่งเมอร์ฟี่ก็ทำผลงานยกระดับฝีเท้าของตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ จนซีซั่นนี้ครับ กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญในตำแหน่งปีกขวาที่นิวคาสเซิลจะขาดไม่ได้เสียแล้ว ซีซั่นนี้ซัดไป 8 ประตูกับอีก 10 แอสซิสต์นะครับ ขออีกเพียงแค่ 2 ลูกเท่านั้น เจคอบเมอร์ฟี่จะทำ double double กับการยิง 2 หลักรวมถึงแอสซิสต์ให้เพื่อน 2 หลัก ซึ่งแอสซิสต์เนี่ยถึงไปแล้วครับ และที่สำคัญนะ เจคอบเมอร์ฟี่เนี่ย มีส่วนร่วมกับประตูของนิวคาสเซิลไปแล้วทั้งหมด 12 เกมจาก 31 นัดที่ผ่านมาครับ และทำให้กลายเป็นคู่ขาที่อเล็กซานเดอร์ อีซัก จะขาดไม่ได้ ไม่ใช่แอนโทนี กอร์ดอนนะ ที่จะเล่นเข้าขากับอีซักมากที่สุด แต่กลับกลายเป็นเจคอบเมอร์ฟี่ครับ คอย เปิดป้อนให้กับอีซักทำประตูนั่นเอง อีกหนึ่งคนที่ต้องพูดถึงคือฟาเบียนแชร์ครับ คือต้องยอมรับว่าก่อนที่ฮาวจะเข้ามาคุมนิวคาสเซิล ฟาเบียนแชร์เนี่ยเคยเป็นผู้เล่นตัวหลักของสาลิกาดงมาก่อน แต่ผลงานอายุที่มากขึ้นอาการบาดเจ็บที่เล่นงานฟาเบียนแชร์ทำให้ฟอร์มตกตกตกลงไป จนเกือบจะย้ายออกจากเซนต์เจมส์ปาร์คไปแล้วครับ แต่พอเอ็ดดี้เข้ามาปุ๊บ ก็กลายสภาพฟาเบียนแชร์ขึ้นมาเป็นปราการหลังตัวหลักทางด้านขวาที่นิวคาสเซิลจะขาดไม่ได้ แถมเอ็ดดี้ครับยังเพิ่ม job ให้กับแชร์ในสนามด้วย ซึ่งมันกลับกลายเป็นว่าเป็นแท็กติก ที่น่าสนใจ และเป็นแท็กติก ที่เป็นอาวุธเด็ดของนิวคาสเซิลขึ้นมาอีกหนึ่งแท็กติกครับ นั่นก็คือการให้ปราการหลังชาวสวิสกลายเป็นคนเปลี่ยนทิศทางของเกม นั่นก็คือการโยนบอลข้ามฟากจากแนวหลังไปยังพื้นที่ของคู่แข่งครับ การเล่นบอลข้ามฟากหรือ Switch off play เนี่ย เป็นการส่งบอลยาวขวางสนามจากแนวหลังไปยังพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่ง และด้วยการส่งบอลที่แม่นยำของแชร์ครับ เขาเนี่ยเลยกลายเป็นฟันเฟืองสำคัญในการเล่นรูปแบบนี้ไปโดยปริยายสำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สถิติการเล่นบอลข้ามฟากต่อ 90 นาทีสำหรับฟาเบียนแชร์นับตั้งแต่เอ็ดดี้ฮาวเข้ามาคุมทีม เทียบกับกองหลังใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรป ปรากฏว่าในซีซั่น 2021-22 ฟาเบียนแชร์ มีโอกาสเปลี่ยนทิศทางบอลไปเล่นในแนวรับของคู่แข่งเนี่ย 0.79 ครั้ง ติดอันดับประมาณที่ 14 ครับ ฤดูกาล 2022-2023 ฟาเบียนแชร์ยกระดับขึ้นเป็น 0.95 ครั้ง ขึ้นมารั้ง top 6 2023-2024 ครับ ฟาเบียนแชร์ เปลี่ยนทิศทางบอลให้กับนิวคาสเซิลจากแนวรับสู่แดนคู่แข่งเพิ่มเป็น 1.21 ครั้ง เป็น top 2 ครับ และในซีซั่นนี้ครับทำไปแล้ว 1.31 ครั้ง อันดับตกลงมาหน่อยเป็น top 7 ครับ แต่จากสถิติที่ว่าไปนี้จะเห็นได้ว่าในทุกๆเกมของฟาเบียนแชร์ครับ จะมีจังหวะ สวิชบอลเนี่ย switch of play เนี่ย แบบนี้เนี่ยให้เห็นอย่างน้อย 1 ครั้ง โดยเฉพาะในซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาเป็นผู้เล่นที่เล่นบอลข้ามฟากบ่อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกอีกด้วย จนทำให้ตอนนี้ครับ ภาพของแดดดี้แชร์ที่วางบอลไปให้ปีกทั้งด้านซ้ายและด้านขวาในการเข้าโจมตีคู่แข่งเนี่ยเป็นภาพชินตาสำหรับ เหล่าทูนามี่ไปละ และเราก็จะได้เห็นจังหวะแบบนี้จากเขาไปอีกนะครับ หลังจากที่ฟาเบียนแชร์ตัดสินใจต่อสัญญาอยู่คุมแนวรับให้กับนิวคาสเซิลต่ออีก 1 ปีไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ แถมนัดนี้ครับ นัดที่ชนะเลสเตอร์ ฟาเบียนแชร์ยัง มีโอกาสเกือบทำประตู จากการยิงไกลครึ่งสนาม แต่โอ้โห การยิงของฟาเบียนแชร์ในจังหวะนั้นเนี่ย มันแม่นยำไปหน่อย เพราะบอลมันไปตกคานตกบนคานครับ ไม่รู้เล่น crossbar challenge กับเพื่อนมากไปหรือเปล่า แม่นมากแต่สุดท้ายบอลยังกระดอนมาและเป็นเจคอบเมอร์ฟี่ที่ถึงบอลก่อนและสังหารประตูให้นิวคาสเซิลนำ 2-0 ครับ ไม่เช่นนั้นแล้วฟาเบียนแชร์อาจจะเป็นอีกผู้เล่นหนึ่งคนครับ ที่สามารถทำประตูจากกึ่งกลางสนามได้สำเร็จครับ ตัดมาที่เจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้กับสภาพที่ย่ำแย่กันหน่อย ตอนนี้สภาพทีมย่ำแย่ มันเลยส่งผลถึงสภาพจิตใจที่แย่ตาม จนไม่รู้ว่าจะกู่กลับมาได้ทันเวลาหรือเปล่านะครับ ชัดเจนว่าผู้เล่นเลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้เล่นด้วยความที่แบบไม่มีความมั่นใจอะไรเลย มีปัญหาในสนามฟอร์มการเล่นยังไม่เท่าไหร่ นอกสนามยังมีปัญหาอีก มีปัญหาเรื่องของนักเตะไม่พอใจรุดฟานนิสรอยหลายต่อหลายคนครับ แต่เรื่องมันก็ยังเงียบอยู่มีแค่ข่าวที่รายงานออกมา ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จประการใด มีโอกาสจริงมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะฮะ ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ย การที่เลสเตอร์ซิตี้เสียทั้ง 3 ประตูครับ เกิดจากความขาดความมั่นใจของผู้เล่นเลสเตอร์นั่นแหละ ประตูแรกครับ มันก็เกิดจากความผิดพลาดเลยเมื่อวินฟริดเอ็นดีดีครับ จับบอลไม่ดีทำให้บูโน่กีมาไรส์ฉกบอลได้ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการขึ้นนำเร็ว โดยที่นิวคาสเซิลยิงนำโดเลสเตอร์เนี่ยไม่ถึง 2 นาทีครับ ปอกีมาไลส์จ่ายออกด้านข้างครับ มาถึงฮาวิบาร์นส์ฮาวิบาร์นลากจี้เข้าไปมีตีโน่ลิฟลาเมนโตวิ่งตัดแปะออกให้ตีโน่ง่ายๆตีโน่จับ 1 ที เปิดด้วยซ้ายไปที่เสา 2 เจคอบเมอร์ฟี่ชาร์จเข้าไปโล่งๆครับ ไม่มีผู้เล่นเลสเตอร์คนไหน press นักเตะนิวคาสเซิลนับตั้งแต่บูโน่กีมาไลส์แย่งบอลจากวินฟริดเอ็นดีดีได้ครับ ส่วนประตูที่ 2 ครับ เจมี่วาร์ดี้ บอลไปถึงเขา พยายามจะเอาบอลลงและพลิกกลับ แต่ฟาเบนแชร์ประกบเร็วครับ press เร็วต้องเล่นแบบนี้นักเตะที่มีความมั่นใจทีมที่กำลังมีความมั่นใจมุ่งมั่นมันต้องเล่นแบบนี้ ฟาเบนแชร์ตามเจมี่วาร์ดี้มาถึงเกือบกลางสนามเลยปะทะเสร็จแย่งบอลเอาบอลคืนมาครับ และฟาเบนแชร์ก็มีพื้นที่มีเวลาโล่งโจ้งเลย ทั้งที่ ตรงหน้าฟาเบนแชร์เนี่ยมีมิดฟิลด์ของเลสเตอร์ยืนอยู่ถึง2คน แต่ไม่มีใครวิ่งเข้ามา press แม้แต่คนเดียวครับ แชร์มีพื้นที่มีเวลาโอ้โหมองไปไกลนู่นโอ้โหโกเลสเตอร์วิ่งออกมาเกือบนอกกรอบนี่หว่า ลองยิงซะหน่อยเพราะตอนนี้เราก็นำอยู่จะเข้าไม่เข้าก็แล้วแต่ ฟาเบนแชร์เลยยิงครับครึ่งสนามอย่างที่พูดไปเมื่อประเด็นที่แล้วบอลมัน ลอยไปโดนคางปึ้งเด้งลงมา แล้วเจคอบเมอร์ฟี่ครับเป็นคนเดียว จากผู้เล่นของ ในบริเวณที่ยืนเป็นเส้นตรงตรงนั้นเนี่ยมีเลสเตอร์แนวรับอยู่ถึง4คนมีเมอร์ฟี่คนเดียวครับที่วิ่งเข้าไปหาบอลอ่านเกมตลอดว่าฉันพร้อมที่จะเข้าไปเก็บตกหากมันมีจังหวะ แต่กลายเป็นว่าแนวรับเลสเตอร์ไม่มีใครวิ่งตามเมอร์ฟี่ไปเลยครับ กว่าจะรู้สึกตัวทันเนี่ยมันสายไปแล้วครับเป็นโคดี้คอนอโคดี้ที่รู้สึกตัวแล้วพยายามจะวิ่งสับไปทันให้ทันเมอร์ฟี่แต่สุดท้ายมันไม่ทันเมอร์ฟี่มันอ่านเกมไว้ก่อนเลยมีเวลาเอาบอลลงเลี้ยงเขาจี้ไปหาอีกนิดนึง ก่อน จิ้มฉีดยาเข้าเสาแรกไปครับ นิวคาสเซิลนำเลสเตอร์ 2-0 ภายใน 10 นาทีแรกจากอาการเหม่อลอยและไม่มีใครเข้าหาผู้เล่นนิวคาสเซิลเลยครับ ลูกที่3เนี่ยนิวคาสเซิลได้จังหวะสวนกลับมาก็มาถึงอีซักก็เลี้ยงเข้าไปในกรอบเขตโทษตัดเข้า ขวาข้างถนัดพยายามยิงครับไปติดบล็อกเจมส์จัสตินมุงเคลียร์ออกมาไม่ดีครับ ทำให้โชลินตอนวิ่งมาเก็บตกในแถว2ได้ แล้วก็เลี้ยงจี้เข้าไปตรงที่อีซักนั่นแหละแล้วก็ไม่มีผู้เล่นเลสเตอร์คนไหนวิ่งเข้าหาทั้งที่มีผู้เล่นเลสเตอร์ยืนอยู่ในกรอบ 4-5 คนครับ สุดท้าย แบ็คขวาของเลสเตอร์คิดช้าไปนิดนึงปล่อยให้โชลินตอนมันเข้าขวาและมีโอกาสยิงไปแล้วครับ ถึงแม้โกเลสเตอร์จะเซฟมาได้แต่เป็นเจคอบขอไปเป็นฮาวิบาร์นส์ครับ ที่คิดเร็วทำเร็วกว่าผู้เล่นแนวรับเลสเตอร์ทุกคน และก็อันนี้ต้องยอมรับโอเค ถึงแม้ผู้เล่นเลสเตอร์กองหลังจะ คิดเร็วทำเร็ว แต่บอลมันไปเข้าทางฮาวิบานก็เลยแปโล่งๆเข้าไปครับ 3 ประตูต่อ 0กับ 3 ความผิดพลาดของผู้เล่นเลสเตอร์ทุกคนในแนวรับก็ได้ในแผงมิดฟิลด์ด้วย ที่ขาดสมาธิ เป็นการเหม่อลอยทั้งหมดทำให้นิวคาสเซิลชิงจังหวะเหล่านี้ได้โดยง่ายจนเกินไปและมาได้ 3 ประตูเร็วในครึ่งแรก ครึ่งหลังมาก็เลยปิดเกมได้ครับสำหรับสาลิกาดงเลสเตอร์ ก็ไม่ได้มีความกระตือรือร้นมากพอที่จะพยายามยิงคืนนิวคาสเซิลครับ ต้องบอกว่า 3 ลูกที่เลสเตอร์เสียเกิดจากผู้เล่นที่หมดอาลัยตายอยากเหมือนยอมรับชะตากรรมแล้วว่าซีซั่นหน้าต้องกลับไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพครับ ประเด็นที่ 4 ประเด็นสุดท้ายครับ รุดฟานนิสเตลรอย พาเลสเตอร์ชนกับสถิติที่ย่ำแย่ แล้วมันถึงเวลาหรือยังครับ ที่รุดจะต้องรับผิดชอบผลงาน การพ่ายแพ้ในเกมนี้ครับทำให้เลสเตอร์ซิตี้แพ้เป็นนัดที่ 8 ติดต่อกัน และที่สำคัญมันยิงประตูคู่แข่งไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว ทำให้กลายเป็นสถิติที่เลวร้ายอันดับที่ 2 ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกโดยทันทีครับ ร่วมกับซันเดอร์แลนด์มีเพื่อนยืนอยู่ข้างๆกับสถิตินี้ ซึ่งซันเดอร์แลนด์เนี่ยแมวดำเนี่ยก็เคยทำสถิติย่ำแย่นี้ในซีซั่น 1976 ถึง 1977 ครับ ส่วนอันดับหนึ่งคือ Crystal Palace ในปี 1995 ในตอนนั้น Palace แพ้ 9 นัดติดต่อกันโดยทำประตูคู่แข่งไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวครับ นั่นทำให้เกมลีกในนัดหน้าเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้ต้องบุกไปเยือนไบรตันรับรองว่าไม่ง่ายเลยครับ ถ้า รุดฟานนิสลอยและลูกทีมไม่สามารถเรียกความมั่นใจกลับมาได้ ยังเล่นเหมือนหมดอาลัยตายอยากเช่นเกมกับนิวคาสเซิล รับรองครับว่าผลการแข่งขัน ที่เกิดขึ้น มันจะทำให้กลายเป็นเลสเตอร์ซิตี้มีสถิติที่เลวร้ายคู่กับทางด้านของคริสตัลพาเลสในทันทีครับ โดยหลังเกมเนี่ยรุดฟานนิสเตลรอยได้ออกมาบอกว่า มันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากครับ การมาที่นี่ของเขาเนี่ยเพื่อที่จะทำผลงานให้ดี และได้ร่วมงานกับผู้เล่นที่เจ๋งๆแห่งกับสโมสรแห่งนี้ครับ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อคุณไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันที่ดีได้ มันก็เป็นอะไรที่น่าผิดหวังมากๆเลย สโมสรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ และอะไรคือสิ่งที่ดีสุดสำหรับสโมสร นั่นคือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องคำนึงถึงเสมอครับ การพูดแบบนี้ของรุสฟานนิสรอย อาจจะบอกเป็นนัยยะอะไรบางอย่างหรือเปล่า ว่าณตอนนี้ครับรุสฟานนิสรอยอาจยอมรับแล้วก็เป็นได้ ว่าเขาเนี่ยไม่น่าใช่คนที่ใช่ในการพาเลสเตอร์ซิตี้รอดตกชั้น และก็ไม่แน่ครับว่ารุด กำลังคิดถึงการลาออกอยู่หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆครับ หากรุด จะลาออกจริง มันสายเกินไปไหม ที่รุดเพิ่งจะมาพิจารณาตัวเองในตอนนี้ครับ คือฟอร์มมันย่ำแย่แบบขั้นสุดขีดแล้วอะ ถ้ามัน มีความรู้สึกว่าสโมสรมีความสำคัญจริงๆ เห็นความสำคัญของสโมสรจริงๆ ผมว่ารุดอาจจะต้องขอคุยกับบอร์ดเร็วกว่านี้ครับอย่างน้อยสัก10นัดสุดท้ายให้กุนซือคนใหม่เข้ามาทำ ผมว่าโอกาสรอดของเลสเตอร์ยังพอมีครับแต่สภาพทีมตอนนี้ รุดถึงแม้รุดจะออกในสัปดาห์นี้เลยในเกมไบรตันเปลี่ยนโค้ชแล้ว ผมว่า ก็น่าจะสายเกินไปเสียแล้วครับ ส่วนเงื่อนไขทิ้งท้ายนิดนึงเงื่อนไขในการรอดตกชั้นของเลสเตอร์ครับ มองง่ายๆเลยภาพรวมได้2แบบครับ แบบแรกคือเลสเตอร์ต้องชนะรวด7นัดที่เหลือก่อน ถ้าเลสเตอร์ทำได้ชนะรวด7นัดที่เหลือ ยังมีโอกาสให้วูฟแฮมตันชนะได้อีก1เกมนะเลสเตอร์ชนะรวดก็จะรอดตกชั้นครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งคือเลสเตอร์สะดุดได้อีกเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจาก7นัด แต่ต้องไปลุ้นให้วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์แพ้รวดครับ เลสเตอร์ซิตี้ถึงจะอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องยอมรับเนาะ ว่ามันยากมากๆเลยทุกอย่าง อย่างที่บอกไป มันดู น่าจะสายเกินไปที่จะแก้แล้วครับ เพื่อนๆเห็นด้วยกับ Pojji หรือเปล่าคอมเมนต์เข้ามาพูดถึงเลสเตอร์ซิตี้กันหน่อยให้กำลังใจ เลสเตอร์ซิตี้กันหน่อยครับหนึ่งเดียวในพรีเมียร์ลีกที่มีคนไทยเป็นเจ้าของทีมครับ ส่วนแฟนสาลิกาดงก็เข้ามาคอมเมนต์ทีมรักของตัวเองกันได้เลยนะ ว่าโอ้โหมั่นใจแบบสุดขีดกันแล้วหรือยังว่านิวคาสเซิลจะกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าได้ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง POJJI SAY ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย